พระเอกน้องบิ๊กนะครับ
เหนื่อยตายซะมั้งเนี่ย
รับบทเป็นราเชนครับเปลี่ยนกับน้องหยอดครับพี่น้อง
พอพอไม่ต้องคิดให้ผมครับ
อ่าเฮ้ยหยอดบอกมาไงไม่ได้เฮ้ย
ผมผมไม่โดนตบแน่นอน พอครับไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องกรี๊ด
เฮ้ย เฮ้ย มามาทำไรอ่ะ
เขาพบมาเจอนาง
เขาเปลี่ยนตัวกันแล้ว
เฮ้ยเป็น
เปลี่ยนตัวกันแล้ว ไอ้นี่ได้คุ้มเล่งก็ออกมาเอาอีกไง
อ้าว มึงเปลี่ยนตัวกันเหรอ เปลี่ยนตัวนะ
เปลี่ยนแล้วเออ ขอนิดนึง
ตัวพวกมึงมีเปลี่ยนด้วย แล้วทำไมตัวกูไม่มีใครเปลี่ยนบ้างวะ
ทำไมอ่ะ เออคนเดียวละดีแล้ว
ไม่มีใครอยากเปลี่ยนกูบ้างเหรอ
ว่ายังไงห้อย
หยุดเลยแม่นางปากแบะ ถึงคุณ
มันแตะอยู่แล้ว
ถึงคุณจะทำดั้งมาแต่ปากคุณก็ยังแบะเหมือนเดิม
ทำไม
ผมบอกไว้เลยนะว่าผู้ชายคนคนเนี้ย เขาไม่ได้ชื่อราชันและราเชน
ชื่ออะไร
เขาคือ ทักษิณ
เฮ้ย โห
ไม่ต้องมาเล่นกับกูเลยไปไกลๆ
ใช่คุกเชียวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
อันนั้นมึงเคลียร์เองแล้วกัน
ว่ายังไงยังจะโดนตบอีกใช่ไหม
เอาสิ โหตบได้ตบดี ลูกนี่หน้าคนนะไม่ใช่ลูกปิงปอง ตบสะบัดเลย
ทำไม
นี่ฟังให้ดีนะ ฉันให้เธอตบสองครั้งแล้ว ถ้าหากเขาให้ตบฉันอีกแล้วก็ เธอสวนแน่
อ๋อทำไมฮะเป็นผู้ชายเนี่ยจะรังแกผู้หญิงได้ไงฮะรู้หรือเปล่าว่าผู้ชายที่รังแกผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรถ้าไม่รู้แล้วจะบอกให้รู้เขาเรียกว่าไอ้หน้าตัวเมีย
อะไร นี่ฟังก่อน ทำร้ายเธอเนี่ยฉันไม่ใช้หมัดไม่ใช้มือไม่ตบไม่ต่อยหรอก
ใช่ไหม
ใช่เขากระทืบ
นี่ใช้นี่ไง เครื่องดูดฝุ่น
อ๋อ
อืม
นึกว่ากลัวหรือไงฮะ
เอาไม่กลัวเหรอ
ตบให้จมูกหลุดเลย
ไม่กลัวงั้นเห็นดีกัน
เอาให้สมองเสื่อมไปเลย
เดี๋ยวก็รู้